คุยข่าวถึงเครื่อง รายการข่าวรสจัดจ้านครบเครื่อง
ครับ
ขอแง่มุมกฎหมายก่อนนะครับเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีเนี่ยผู้ก่อเหตุเป็นเยาวชนอายุ 14 ปี กรณีแบบนี้เนี่ยนะครับแล้วเหตุของคดีแบบนี้เนี่ยมันมีความต่างจาก บุคคลที่เป็นผู้ใหญ่ อย่างไรบ้างในการใช้เรื่องของกฎหมายในกระบวนการดำเนินคดีครับท่านธวัชชัยครับ
ครับ เวลาเราดูกฎหมายเนี่ยนะครับจริงๆเราดูอันแรกก็คือดูประมวลกฎหมายอาญาก่อนกฎหมายอาญาเนี่ยได้พูดถึง ตามที่เด็กกระทำความผิดเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น4ประเภทนะครับ
ครับ
ประเภทแรกเนี่ย ก็คือถ้าอายุต่ำกว่า12ปีเนี่ยแม้ว่ากระทำความผิดทางอาญาเนี่ยก็ไม่ต้องรับโทษเพราะว่าศาลกฎหมายให้ความยกเว้นไว้ให้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าอายุ12ถึง15ปีนะฮะแต่ไม่เกิน15เนี่ยแม้ทำผิดทางอาญาจริงครับแต่ว่าศาลท่านเนี่ย
ครับ
จะใช้วิธีการสอบเด็กได้เช่นส่งเด็กไปยังโรงเรียนสถานฝึกอบรมหรือสถานที่ที่ศาลจัดไว้ให้อันเนี้ยศาลก็อาจจะทำอย่างนี้ได้แล้วก็วางเงื่อนไขกับพ่อแม่ในการดูแลเด็กได้ถ้าเด็กไม่ทำอย่างนี้ก็สามารถจับ พ่อแม่ได้นะครับและกรณีที่อายุ15ปีถึง18ปีขึ้นไปเนี่ยถ้ากระทำความผิดทางกฎหมายอาญาเนี่ยนะฮะดูว่าเด็กนั้นเนี่ยควรลงโทษอย่างไรเห็นว่าควรลงโทษหรือไม่แล้วก็หรืออาจจะยกเว้นโทษก็ได้แต่วิธีการฟื้นฟูแบบนี้เราใช้ว่าเรียกว่าวิธีการสำหรับเด็กนะ
ครับ
อันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือ อายุตั้งแต่18ปีขึ้นไปอันนี้ต้องรับผิดแล้วนะศาลจะพิจารณาว่าจะลงโทษอะไรยังไงนะฮะ ทั้งหมดทั้งสิ้นอันนี้เราดูค่ะนะครับทางประมวลกฎหมายอาญานะครับ แต่แล้วก็มีอย่างนึงแม้ว่าเด็กกระทำความผิดเนี่ยก็สามารถรับโทษทางแพ่งได้นะครับ เพราะว่าในกรณีที่มีความผิดทางอาญาต่อเนี่ยสามารถที่จะเรียกร้องละเมิดได้ก็คือเอาจากทางผู้ปกครองได้นะครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการดำเนินการในกรณีที่เด็กกระทำความผิดเนี่ยจะต้องใช้วิธีพิจารณาความเด็กฮะคือตามดูตามพระราชบัญญัติจับปี 2553 เป็นตัวดำเนินการเพราะนั้นเวลาเด็กทำผิดเนี่ยเขาบอกว่าห้ามจับเด็กนะครับ ยกเว้นทำผิดซึ่งหน้าและถ้าจับแล้วเนี่ยจะต้องนำเด็กส่งศาล
อืม
ไปภายใน 24 ชั่วโมงเพื่อให้ศาลตรวจสอบการจับครับว่าจับชอบด้วยกฎหมายหรือไม่และพนักงานสอบสวนก็ไม่มีอำนาจในการสอบปากคำเด็กด้วยตนเองครับต้องใช้นักสหวิชาชีพนะเป็นนักจิตหรือนักสังคมเป็นคนสอบแทนแล้วก็อื่นเนี่ยไม่สามารถอยู่กับเด็กได้นอกจากนักจิตนักสังคมหรือว่าบุคคลที่เด็กไว้ใจให้สามารถอยู่ร่วมด้วยแล้วก็บันทึกถ้อยคำตำรวจต้องอยู่อีกห้องหนึ่งต่างหากครับ
ครับ ครับ
กระบวนการแล้วก็ในเวลาเดียวกันพนักงานสอบสวนเนี่ยจะต้องส่งหนังสือฉบับหนึ่งไปยังผู้อำนวยการสถานพินิจเพื่อให้กระทำการสืบเสาะและพินิจ เพื่อให้ดูตั้งแต่พฤติการแห่งคดีนิสัยความประพฤติสติปัญญาการศึกษาอบรมสุขภาพจิตนะบุคคลการอบรมเลี้ยงดูโน่นนี่นั่นอะไรเป็นยังไงนะอันนี้ประกอบรายงานศาลภายใน30วันหลังจากนั้นศาลก็จะใช้ดุลพินิจว่าจะใช้วิธีการใดสำหรับเด็กอันนี้คือหลักการทั่วไปสำหรับเด็กและเยาวชนเพราะว่าในพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลเนี่ย เด็กที่จะสามารถเข้าสู่กระบวนการนี้ได้คือตั้งแต่อายุ10ปีขึ้นไป ไม่เกิน15ปีนี่เรียกว่าเด็ก15ปีขึ้นไปเรียกว่าเยาวชนครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ผู้ก่อเหตุที่อายุ 14 ปีก็อยู่ในข่ายของก็ต้องใช้กระบวนการของเด็กถูกต้องไหมครับที่ท่านว่ามาเมื่อสักครู่นี้
ใช่ครับใช้กระบวนการ สำหรับเด็กครับก็จะต้องไปดำเนินการนะว่า
อ๋อ ฮะ
นี้หลังจากนั้นเนี่ยคืออันเนี้ย ไม่เกิน15ปีนะแต่ว่าปกติถ้าต่ำกว่า12เนี่ยไม่ต้องรับโทษถ้าเกินกว่า12ไม่ต้องรับเหมือนกันแต่ว่าศาลเว้นโทษให้แต่ศาลอาจจะใช้ดุลพินิจวิธีการพิเศษสำหรับเด็กได้
ครับ ครับ
นะดูเพื่อการฝึกอบรมเพื่อเข้าโปรแกรมโน่นนี่นั่นแล้วรวมไปถึงวิธีการจัดการพ่อแม่ได้ด้วยครับ
ครับ นอกจากเรื่องอายุที่จะเอามาเป็นเกณฑ์ในการพิจารณาว่าจะใช้กระบวนการแบบไหนแล้วเนี่ย พฤติการแห่งคดีหรือความรุนแรงของคดีที่กระทำอันนี้เอามาเป็นประเด็นพิจารณาด้วยไหมครับหรือไม่เกี่ยวไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าอายุเท่านี้
เอามาเป็นประเด็นครับปกติแล้วของเดิมสมัยก่อนที่ผมเป็นอธิบดีเนี่ย มีอยู่กลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่าพวกเจนโลกแก่เกินวัยใจอาชญากร
ครับ
นะหมายถึงว่า อายุตั้งแต่15ปีขึ้นไปพฤติการคดีก่อให้เกิดความเสียหายรุนแรงเยอะแล้วก็ดู IQ แล้ว พูดง่ายดูทุกอย่างเนี่ย ดีหมดสมบูรณ์หมดแล้วก็เหมือนกับคน
อ่า
ร่างกายอะไรก็เกินวัยอันเนี้ยเราก็รายงานไปยังศาลได้แต่ว่าศาลท่านเป็นคนใช้ดุลพินิจเองว่าจะส่งไปพิจารณาคดียังศาลอื่นหรือไม่อันนี้อยู่ที่ศาลใช้ดุลพินิจครับสถานพินิจเนี่ยมีหน้าที่ทำข้อมูลส่งให้ศาลเท่านั้นเองครับ
อืม ครับ แล้วถ้าเราติดตามข่าวการจับกุมคดีทั่วๆไปที่เป็นผู้ใหญ่ที่ไม่เข้าเกณฑ์ที่ท่านว่าเนี่ยขั้นตอนเราก็จะมักจะพบว่าพอตำรวจจับกุมได้เสร็จปุ๊บนะก็พาไปโรงพักเสร็จปุ๊บอาจจะมีการฝากขังอะไรต่างๆขั้นตอนของผู้ต้องหาที่เป็นเด็กแบบนี้ยังไงครับอย่างสมมติโอเคจับกุมได้วันนี้จับกุมเด็กคนนี้ได้ปุ๊บยังไงต่อ
ครับ ใช่ครับ เอาอย่างยก กรณีนี้เลยนะครับ
ครับ
ที่บอกว่าห้ามจับเด็กยกเว้นซึ่งหน้านี่จับ พอจับเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะเวลาไปอยู่จะต้องพาไปศาลภายใน24ชั่วโมงเพื่อให้ศาลตรวจสอบการจับแต่ระหว่างที่ยังไม่พาไปเนี่ย
ครับ
ในการควบคุมตัวเด็กเนี่ยพนักงานสอบสวนจะต้องเอาไปควบคุมตัวในห้องควบคุมตัวเด็กซึ่งไม่ปะปนกับผู้ใหญ่เพราะกฎหมายห้ามไว้
อ๋อ
นะเป็นห้องเฉพาะสำหรับเด็กเลยนะฮะ
ครับ
ระหว่างเนี้ยตอนนี้ในระหว่างเนี้ยอาจจะสอบถามเบื้องต้นได้สามารถสอบปากคำเด็กได้ เพราะว่าการสอบปากคำเด็กเนี่ยจะต้องใช้นักจิตหรือนักสังคมที่ขึ้นทะเบียนไว้
ครับ
นะแล้วก็เป็นผู้ที่สอบถามเด็กแทนแต่ว่าเพื่อให้เด็กเกิดความอบอุ่นใจหรือมั่นใจอย่างที่ผมเรียนไว้ตอนต้นว่าเด็กสามารถเรียกร้องขอบุคคลที่เด็กไว้ใจมานั่งอยู่เป็นเพื่อนได้
อืม ฮะ
พนักงานสอบสวนอยู่ในห้องนี้ไม่ได้ในการสอบปากคำฮะ นี้พอไปถึงศาลพอพาไปถึงศาลแล้วเนี่ย
อ๋อ
ก็จะขอปล่อยตัวต้องไปขอที่ศาลไม่ได้ขอที่ศาลพินิจ นะฮะเพราะ24
ครับ
ชั่วโมงที่พาไปแล้วศาลจะเป็นคนใช้พินิจเองว่าจะให้ปล่อยตัวชั่วคราวหรือไม่ถ้าอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว ศาลก็จะมีวางเงื่อนไขโน่นนี่นั่นอะไรแล้วแต่แล้วหลังจากนั้นพนักงานสอบสวนก็จะเรียกตัวมาสอบปากคำและเวลาสอบปากคำอย่างที่ผมบอกอ่ะก็คือว่าจะต้องไม่ได้ใช้พนักงานสอบสวนสอบตรงๆ
อ่ะ
ไม่สามารถอยู่ในห้องเด็กได้ครับ
ต้องมีสหวิชาชีพอะไรมาร่วมอะไรประมาณอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
ถ้าหากศาลไม่ให้ศาลยังไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวในเด็กก็จะต้องอยู่ในที่คุมขังในที่อยู่สำหรับเด็กจะเป็นที่โรงพักหรือที่ไหนยังไงฮะ
ถ้าอยู่ถ้าไม่ฮะที่อยู่กรุงเทพนี้จะต้องอยู่ที่ในบ้านเมตตาคือในสถานแรกรับกรุงเทพสถานที่กรุงเทพมหานครนะอยู่ที่บางนาฮะ
อ๋อ ครับ อืม
อยู่บางนาก็เป็นสถานที่ควบคุมตัวเด็กระหว่างสอบสวนและพิจารณาคดีสำหรับเด็กและเยาวชนในกรุงเทพเรียกว่าสถานแรกรับถ้าในต่างจังหวัดเนี่ยก็จะมีสถานพินิจครบทุกจังหวัดไว้ดูอยู่ฮะ
ถ้าเป็นเหตุที่ อุกชะกันในอย่างเนี้ยอย่างกรณีเนี้ยยิงคนตายเสียชีวิตมีผู้บาดเจ็บจำนวนมากเนี่ย อาการป่วยต่างๆเนี่ยจะมีการพิสูจน์กันอย่างไงว่าผู้กระทำเนี่ยได้มีอาการแบบนี้จริงนะไม่ใช่แบบพอถูกจับได้ก็ เอาขึ้นมาเป็นข้อต่อสู้คดีเพื่อที่จะให้พ้นผิดแบบนี้ครับเรามีกระบวนการยังไงบ้างตรงนี้ครับ
ปกติสถานพินิจเนี่ยเขาจะมีแบบประเมินตัวเด็กมีแบบประเมินอันแรกเลยเรียกว่าแบบประเมินปัจจัยเสี่ยงปัจจัยจำเป็นนะครับ
ครับ
ว่าเด็กคนนี้กระทำความผิดเพราะปัจจัยอะไรปัจจัยจำเป็นเช่นเด็กบางคนเนี่ยอาจจะ สงเคราะห์ช่วยเหลือแล้วเนี่ยไม่ทำผิดอีกเลยเพราะว่าทำผิดเพราะความนะฮะ แต่ว่าในขณะที่บางคนก็อาจจะเพราะความเจ็บป่วยเพราะความเจ็บป่วยนี่เด็กก็จะเข้ารับการบำบัดรักษาอะไรเงี้ยเราก็จะรายงานศาลไปนะครับแต่ถ้าปัจจัยเสี่ยงเนี่ยเด็กก็จะอยู่ในเกณฑ์เหมือนกับว่าอาจจะทำผิดเพราะว่าลักทรัพย์หรือทำร้ายร่างกายก็จริงแต่ปรากฏว่าเด็กเนี่ยเราตรวจสอบพบว่ามีประสบการณ์เลี้ยงดูแบบใช้ความรุนแรงหรือเด็กมีประสบขโมยตั้งแต่ก่อน10
อ่า ครับ
ปีและมีการทำผิดซ้ำมากมายโน่นนี่นั่นอะไรขึ้นมาเนี่ยเราก็จะรายงานศาลไปเพื่อศาลก็จะสั่งให้เข้าโปรแกรมอันนี้ท้ายสุดในศาลจะเป็นคนใช้ดุลพินิจนะครับ แต่ว่าในกรณีที่เด็กอ้างผู้ปกครองอ้างว่ามีการป่วยเราก็จะต้องส่งไปให้แพทย์ ของเราเนี่ยมีนักจิตวิทยาอยู่แล้วทุกแห่งในสถานพินิจเนี่ยนะครับแล้วเราก็มีการทำ
ครับ
MOU กับสถาบันตามสุขภาพจิตต่างๆนะสถาบันกัลยาอะไรพวกนี้เราก็ทำก็จะส่งไปตรวจสุขภาพจิต ซึ่งอย่างเด็กในข่าวเนี่ย
อ่า
ทราบว่าเหมือนกับมีประวัติการรักษาทางจิตอยู่นะเพราะฉะนั้นไอ้กระบวนการเนี้ยเราก็ต้องได้รับใบรับรองแพทย์จากตรงนี้ประกอบเพื่อรายงานศาลไปแต่
อ่า
ศาลจะลงโทษอย่างไรหรือจะยกเว้นโทษให้ด้วยเหตุของการป่วยอย่างซึ่งกฎหมายเนี่ยให้อยู่แล้วว่าสามารถใช้ดุลพินิจในสิ่งเหล่านี้ได้นะครับ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะต้องมีรายงานทางการแพทย์ประกอบรายงานศาลพินิจไปเพื่อส่งไปยังศาลครับแล้วก็ศาลใช้ดุลพินิจเองว่าจะลงโทษหรือเว้นการลงโทษหรือไม่ต้องรับโทษอย่างไรครับ
ครับ ครับท่านธวัชชัยครับในฐานะที่ท่านเองก็เคยทำงาน รับราชการเป็น ดูแลเรื่องกรมพินิจคุ้มครองเด็กเกี่ยวกับเด็กอะว่าง่ายๆ มีคนตั้งคำถามเหมือนกันว่าเอ๊ะไอ้หลักกฎหมายเกี่ยวกับเด็กของเราเนี่ยมันอ่อนไปไหมหรือมันเอาเด็กเป็นตัวตั้งโดยที่ไม่สนใจเรื่องความปลอดภัยของสังคมโดยรวมตรงนี้เรา
ครับ
balance กันยังไงในหลักกฎหมายเอาหลักกฎหมายก่อนว่า
คืออย่างนี้ฮะ
เวลา อ่า
คุณ ผมอยากจะเรียนคุณปรเมศกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่อยู่ทางนี้นะเนี่ยเราต้องเข้าใจอย่างว่าเด็กเนี่ยไม่ใช่ผู้ใหญ่ย่อส่วนใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะว่า
ครับ
พวกเราในโชคดีที่เราเกิดมาเป็นผู้ใหญ่ขนาดนี้เราผ่านกระบวนการที่เคยเป็นเด็กมาแล้วใช่ไหมครับแต่เด็กเนี่ยเขาไม่เคยผ่านการเป็นผู้ใหญ่มาก่อนเลยเพราะฉะนั้นเด็กเนี่ยโดยกฎหมายโดยอนุสัญญาสิทธิเด็กด้วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือวัยที่เปราะบางด้วยความเกณฑ์โลกวุฒิภาวะเนี่ยเขาไม่ถึงพร้อมนะครับเขาเกิดมาบนโลกนี้สิเด็กเมื่อร้อยปีพันปีถ้าดูตามพัฒนาการเด็กเนี่ยจะเหมือนกันเลยเด็กเมื่อสมัยก่อนพุทธกาลหรือเด็กสมัยนี้เนี่ยเหมือนกันเลยถ้าดูตามพัฒนาการนะครับ
อ่า อ่า อืม ครับ
แต่เด็กเนี่ย
อ่า
ด้วยปัจจุบันเนี่ยมันไม่เหมือนกับเด็กเมื่อก่อนนี้เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยสื่อฐานเทคโนโลยีเนี่ยเด็กสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารแต่ข้อมูลข่าวสารเนี่ยไม่ได้แยกแยะว่าเนี่ยเป็นข้อมูลสำหรับเด็กข้อมูลสำหรับผู้ใหญ่เด็กอย่างผู้ใหญ่เรายังมีก้าวผิดก้าวพลาดตกหลุมตกร่องได้เลยถูกไหมฮะเด็กเนี่ยยังมีโอกาสมากกว่าเพราะฉะนั้นเวลากระบวนการกับเด็กเนี่ยศาลจึงให้โอกาสมากกว่าเห็นไหมว่าในประมวลกฎหมายอาญาจึงแบ่งว่าถ้าต่ำกว่า10
อืม อ่า
ปีเนี่ยคือไม่ต้องรับเลยถ้าตั้งแต่ทำผิดถ้าไม่เกินตั้งแต่10ไม่ถึง12เนี่ยไม่ต้องรับโทษได้รับการเว้นเลยถ้าเกิน12ถึง 15เว้นแต่ว่ามีกระบวนการโน่นนี่นั่นเพราะนั้นต้องดูให้ละเอียดถี่ถ้วนเพราะเขาเป็นเด็ก
อืม ครับ
คุยข่าวถึงเครื่อง รายการข่าวรสจัดจ้านครบเครื่อง
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่